เช้านี้นะคะเรามาที่จุดชมวิวเขาแดงค่ะ ก็เช้าวันนี้อากาศสดใสมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับน้องกันค่ะ
ค่ะเอ่อบริเวณจุดนี้จะเป็นจุดชมวิวเขาแดงค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอกุยบุรี แล้วก็อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ระยะทางในการเดินขึ้นเขาประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ เมตรค่ะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีในการเดินขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอ่าสภาพพื้นที่ตอนที่เราเดินขึ้นมานี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เอ่อลักษณะของภูเขาอะค่ะเป็นภูเขาหินปูนซึ่งมีความลาดชันแล้วก็มีเอ่อแหลมคมคือนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องมีความพร้อมในการเดินขึ้นเขาจุดชมวิวเขาแดงค่ะก็คือจะต้องสวมรองเท้าผ้าใบแล้วก็เอ่อรองเท้าที่มีเอ่อรัดส้นด้วยค่ะค่ะ
ค่ะแล้วนักท่องเที่ยวที่อยากมาเที่ยวนี่ต้องติดต่อยังไงเวลาไหนบ้างคะ
ค่ะเอ่อเวลาเปิดทำการก็คือเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสามนาเอ่อ สิบห้านาฬิกาค่ะ ก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ที่จุดชมวิวเขาแดงได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วมีจุดไฮไลท์หรืออะไรที่น่าสนใจบนเขาแดงบ้างไหมคะที่อยากแนะนำค่ะ
ค่ะว่าจุดชมวิวเขาแดงเนี่ยส่วนมากนักท่องเที่ยวจะเดินขึ้นมาเพื่อชมพระอาทิตย์ขึ้น ก็เอ่อถ้าจะชมพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยจะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนล่วงหน้าค่ะเพื่อที่จะติดต่อให้เจ้าหน้าที่นำพาขึ้นมาบนจุดชมวิวเขาแดงค่ะแล้วก็ถ้าจะเดินขึ้นมาก็จะต้องเตรียมความพร้อมด้วยก็บนจุดชมวิวเขาแดงเนี่ยก็จะมีวิวทั้งวิวสามร้อยหกสิบองศาค่ะในการชมหินภูเขาหินปูนใช่ค่ะก็จะเป็นมีทั้งพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็วิวหมู่บ้านค่ะค่ะ
ค่ะแล้วอย่างใครที่สนใจศึกษาธรรมชาติค่ะบนภูเขาลูกนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะพืชสัตว์แมลงอะไรเงี้ยค่ะ
ก็บนภูเขาเนี่ยก็จะมีสัตว์รวมถึงสัตว์ตัวใหญ่ก็จะเป็นลิงแสมหรือน้องข้างแว่นค่ะข้างแว่นถิ่นใต้ค่ะแล้วก็พืชก็จะเป็นต้นจันผาต้นสลัดไดค่ะ
ค่ะ
ที่สามารถพบได้ค่ะ
ก็มีข้อควรระวังอะไรสำหรับนักท่องเที่ยวที่กำลังจะวางแผนมาที่นี่ไหมคะ
ค่ะก็อย่างแรกเลยก็คือ นักท่องเที่ยวจะต้องเอ่อมี Soffell เพราะว่ายุงค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงค่ะก็มี เอ่อยากันยุงในการในการฉีดขึ้นมาจุดชมวิวเขาแดงค่ะ ค่ะ
อยากให้พูดเชิญชวนนักท่องเที่ยวนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงอยากให้มาเที่ยวที่นี่แล้วแบบ ถ้าเกิดมาประจวบเนี่ยต้องมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเอ่อ จุดนี้ก็คือ จะเป็นจุดแรกที่เราจะได้ชมแสงแรกของของวันเลยก็คือ นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเข้ามาชมได้ค่ะก็ อยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็เอ่อติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนก่อนที่จะเข้าด้วยค่ะ
ถ้าเกิดใครอยากมาชมวิวที่สวยอลังการแบบนี้นะคะก็แนะนำที่นี่เลยค่ะเขาแดงค่ะ
และนี่คือจุดชมวิวเขาแดง อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนอำเภอกุยบุรี จุดชมวิวแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด เป็นจุดสูงสุดที่สามารถมองเห็นทัศนียภาพได้รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา การเดินขึ้นมายังจุดชมวิวนี้แม้จะเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างชัน แต่ความงดงามที่รอคอยอยู่เบื้องบนนั้นคุ้มค่ากับความเหนื่อยยากอย่างแน่นอน จุดชมวิวเขาแดงเป็นจุดแรกที่คุณจะได้ชมแสงแรกของวัน ยามเช้าตรู่ที่นี่คือจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่ง เมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องมากระทบยอดเขา สร้างภาพที่งดงามราวกับอยู่บนสวงสวรรค์ จากจุดชมวิวแห่งนี้ท่านสามารถมองเห็นภูมิประเทศที่หลากหลาย ทั้งเทือกเขาหินปูน คลองเขาแดง หมู่บ้านชาวประมงริมคลอง และท้องทะเลอันกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา นอกจากความงามของทัศนียภาพแล้ว ที่นี่ยังเป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติที่สำคัญ ท่านสามารถพบพืชพันธุ์และสัตว์ป่าหลากหลายชนิด